วันที่ 2 เดือน 7 ปี 64 ปังปอนด์ตกน้ำ ปอนเป็นอะไรลูก เป็นอะไรบอกมาม่าสิลูก เป็นอะไรครับ ลงมาลูกมาปวดท้องฉี่ไหม มาม่าพาไปฉี่ ไปลูกปะ ทำไมยืนงงอย่างนั้นนะลูก เป็นอะไร ปอน ปอน ปังปอน ปังปอน วันที่ 9 พาไปหาหมอ แถวบ้าน หมอก็ฉีดยาให้ 1 เข็ม กลับมาปรากฏว่าขาที่เดินไม่ได้กลับใช้งานได้ แต่ปรากฏว่าอยู่ได้แค่ 2 วัน วันที่ 12 ก็พาไปหาหมออีก หมอก็ฉีดให้ 2 เข็มเลย แต่อาการก็ไม่ดีขึ้น ปังปอน ปอน ปังปอน เป็นไงมั่งลูก ปอนครับ
ตาหนวกแล้ว
ไม่ไหวเหรอลูก ไม่กินข้าวหน่อยเหรอ ปอนครับ ปอน นอนพักนะลูกนะ นอนพักนะ หนูไม่ไหวก็นอนพักนะ ถ้าหนูหิวก็บอกมาม่านะ เดี๋ยวกินข้าวกันนะลูกเนาะ ปอนคนเก่งนะครับ นอนพักเยอะๆนะลูกนะ
เดียว
ปอนเอาอะไรครับ ไปไหนลูกปะลุกขึ้นมา มาหามาม่าเร็วมา ปอนเดินมาลูกมา อ้าว
ก็ลุกขึ้นมาหลายทีแล้ว
หนูจะไปไหนลูก ปวดท้องฉี่หรือเปล่า ปวดท้องฉี่บอกมาม่านะ
อุ้มไปฉี่
ปวดฉี่ไหมปอนครับ
อุ้มไปเลย
ปอนไปฉี่กันไหมลูกไปไหม อ่ะไปมาพาไปฉี่เนาะ อ่ะไปเร็วไปลุกขึ้นมาลุกมา มาพาไปนะมาแล้วคนเก่งคนเก่งอ่ะลุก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 ปอนลุกเร็ว ปอนลุกมาเร็วมาลุกมา ลุกขึ้นมาเร็วอ่ะมาโอ้ปังปอนจะไปฉี่มาลุกขึ้นมาขึ้นมา
มาอุ้มไปฉี่เลย
อ่ะลุกขึ้นมา ปังปอนเก่งมาลุกมาปอนปวดฉี่หรือเปล่าลูกมา
ลุกไม่ไหวแล้ว
อ่ะฉี่นะปังปอนเก่ง
ฉี่แล้ว
พยายามหน่อยลูกปังปอนเก่งปังปอนจะฉี่ละเอา
เอาฉี่ฉี่แล้วฉี่ฉี่
คนเก่งเอาลูกลูกฉี่นะลูกนะคนเก่ง อ่ะยืนฉี่ตรงนั้นก็ได้ลูกยืนฉี่โอ้ลูกแม่ อ่ะลุกขึ้นลูกลุกขึ้นปอนครับ ป้าช่วยหน่อย ลุกขึ้นฉี่นะคนเก่ง
ฉี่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 แล้วฉี่ฉี่ฉี่แล้ว
ยืน โอ้ยไม่ไหวแล้วลูกยืนขึ้นยืนขึ้น
ฉี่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 แล้ว
เอาปอนเก่งยืนขึ้นยืนขึ้น
เอาฉี่แล้วฉี่ไม่ไหวแล้ว
ปอนครับ
เอาฉี่แล้วฉี่แล้ว
ลุกขึ้นยืนลูกลุกขึ้นยืนปอนเก่ง
ฉี่ไม่ไหว
จับขึ้นดีๆป้าพยุงเขาไว้
เอาไปฉี่แล้วฉี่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  เอา
ยืนฉี่นะคนเก่ง
ฉี่แล้วฉี่แล้ว
ฉี่เลยลูกฉี่เลยปอนเก่ง
ฉี่แล้ว
ปอนเก่งฉี่เลยลูก ยืนยืนยืน จับไว้จับไว้
ยกขาไหนไม่ยกขา
ไม่ยกหรอกเขายกไม่ไหวแล้วเขาจะยืนฉี่เลย
เอาฉี่ฉี่ฉี่
ฉี่เลยครับเก่งมากลูก
ไม่ไหวแล้ว เอาฉี่แล้ว
ยืนลูกยืน
ฉี่ฉี่ไม่ไหวแล้ว
ปอน
เอาฉี่แล้ว
ปอนครับ เดี๋ยวให้เขาพยายาม ไหวไหมลูกลุกขึ้นฉี่นะคนเก่ง ไอเด็กดีเด็กดี ว่าจะฉี่แล้วครับจะไปไหนลูก
เอาฉี่แล้วฉี่ฉี่
เดินไปไหนลูก เขาจะหามุมของเขา ยืนแล้วลูกยืนคนเก่งฉี่ฉี่แล้วลูกอุ้ย
ทรมานมัน
สู้ๆลูกปอน
เอาฉี่แล้วฉี่
ฉี่เลยครับ
เอาฉี่แล้ว ฉี่แล้วยกขาฉี่แล้วเอาฉี่ ฉี่แล้ว ฉี่แล้ว เอาฉี่
ฉี่เลยลูก ฉี่เลยลูกเก่งเก่งฉี่ไหม ฉี่ไหมครับไหวไหมลูกเอาฉี่ฉี่ปอนเก่ง ปอนเก่งฉี่เลยลูกฉี่เลยลูก ป้าจับคอเขาไว้สิครับ จับตรงคอ
ช่วยยังไง
จับช่วงตัวช่วงคอเขาไว้
ฉี่แล้วฉี่ฉี่
พยุงเขาไว้
มันขาเดินลุกไม่ไหวแล้วข้างหลัง
ป้าก็จับเขาสิ
จับยังไงเอาฉี่ เอาฉี่ ฉี่แล้วฉี่ฉี่แล้วไม่ไหวแล้วขามันเอาฉี่แล้ว ปล่อยไปแล้ว
ไปไหนลูกไปไหนเอาอะไรครับ มาลูกมาหามาม่ามา คนเก่งมาหามาม่ามามาเร็ว
ฉี่แล้วเนี่ย
ไปไหนครับบอกมาม่าเร็ว มาลูกมาหิวไหม มาม่าไหม ลูกเอาอะไรครับปอนอะไรลูก โอ้อะไรอะลูกอะไร นอนต่อไม่ไหวเหรอลูก หิวใช่ไหมเนี่ย มามัมไหมลูก เลียปากมัมมัมไหมปอน ปอนเอามัมมัมไหม ปอนครับ ปอน ปังปอน มาเร็วมาเร็วมาเร็วมาลุกมาลุกมาเร็ว ปอนจะมามัมใช่ไหมมาเร็วลุกมาลุกมาอ่ะมาเร็วมาเร็วลุกขึ้นมาคนเก่งอ่ะคนเก่งคนเก่งอ่ะมาเร็วมาเร็ว
ไหวก็
มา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 เร็วเดินเก่งเร็ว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 มาเดินมาลูกเดินมามาเร็วมาหาหมามาเร็วเดินมาเดินมา อังปอนเก่งมาเร็วมาเร็วมาเร็ว เดินมาเดินมาลูกมามาเร็วมาเร็ว มามามาเร็วมาเร็วมาเดินมาหาหมามา โอ้ยมามามาปอน นอนต่อแล้วลูกไม่ไหวแล้วลูก ปอน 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 หนูหนาวเหรอลูก หนาวไหมครับ?